สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะฮะก่อนอื่นแล้วกันขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมสุริยนต์เรียกว่าต้าแล้วกันนะฮะจากบริษัทจุลินทรีย์ Micro-Blaze นะครับบริษัทไมโครเอนไวรอนเมนทัล วันนี้นะฮะจริงๆก็อยากจะมาอธิบายแล้วก็ วิธีการที่จะทำให้เขาเรียกว่าตัวของปัญหาเรื่องของโรคตีนด้านของไก่นะครับหายไปหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเรื่องของตีนไก่เนี่ยมันเรื่องตีนด้าน มันเกิดได้ยังไงและมีวิธีการจัดการแบบไหนแน่นอนครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก ผู้เลี้ยงไก่นะฮะจากอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับเป็นผู้เลี้ยงไก่มาประมาณ 20 ปีแล้วก็มาใช้เรื่องของจุลินทรีย์ Micro-Blaze ของเราเนี่ยนะครับในการจัดการเรื่องปัญหาเรื่องตีนไก่ด้านนะครับก็เวลาใช้เวลาประมาณ 5 ปีในการทดสอบนู่นนี่นั่นและจนสุดท้ายตอนนี้ แน่นอนครับว่าเขาสามารถจัดการได้และมีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้จุลินทรีย์ของเราได้ใช้ได้อย่างดีขึ้นเกือบ 100% เลยทีเดียวครับขออนุญาตนะครับแนะนำให้รู้จักกับ คุณนะครับสมศักดิ์เอี่ยมอักษรจากอำเภอรัศดาจังหวัดตรังครับผู้เลี้ยงไก่นะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับน้องต้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ เอี่ยมอักษรนะครับเกษตรกรนะครับ ทำฟาร์มไก่อยู่ทางใต้นะครับอยู่จังหวัดตรังนะครับก็ เมื่อปกติแล้วก็อยู่ในฟาร์มวันนี้ขึ้นออฟฟิศประมา ครับ <laughs> ประมาณหน่อยนึง
ตามสบาย
วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับแนะนำการพ่นหมอก จริงๆ Micro-Blaze เนี่ยใช้มา5 ปีนะครับเข้าไปอยู่
อนุญาตนะฮะ
ในระบบฟาร์มประมาณ5 ปีนะครับ
ตัวนี้ครับ Micro-Blaze
แล้วก็ใช้กันหลากหลายนะครับหลายความคิดหลายการปฏิบัติ แต่มีอยู่จุดหนึ่งประมาณ3รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย ประสบความสำเร็จจากไก่ตีนด้านตีนเปื่อยเป็นอย่างมากก็คือเรื่องระบบพ่นหมอกเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนแรกนะครับที่ใช้ระบบพ่นหมอกต้องคุยก่อน แต่ว่า ผมประยุกต์นะครับ DIY มาแล้วก็มาร่วมกับ Micro-Blaze นะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือน้องเขาเป็นที่ปรึกษานะครับในเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ในฟาร์มนะครับจากความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วก็บวกกับว่าอย่าตั้งใจอยากช่วยเกษตรกรนะครับ หลายท่านก็ประสบปัญหาเรื่องไก่ตีนด้านตีนเปื่อยนะครับโดนตัด ไปเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ทราบกันอยู่
โอเค
ง่ายๆเลยครับง่ายๆวิธีการใช้การติดตั้งวันนี้จะมาทำสาธิตให้ดูนะครับ ทำง่ายๆยังไงคิดยังไงจำนวนความกว้างของเรากว้างเท่าไหร่ในฟาร์มยาวเท่าไหร่ควรจะใช้หัวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับส่วนประกอบก็คือไอ้ตัวนี้นะครับก็คือหัวพ่นหมอกนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับเป็นหัวสแตนเลส หัวจะอยู่ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 ที่ผมทำอยู่นะครับ
อืม
0.3 เอาไปใช้แถวแรกเลยของติดกับพัดลมนะครับ ส่วนที่เหลือให้ใช้ 0.2 นะครับ 0.2 อันนี้ก็เป็น3ทางนะครับที่เอามาเสียบกันนี้ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ สายนะครับสายเราซื้อมามันจะเป็นม้วนแบบนี้นะครับเป็นม้วนแบบนี้
อ๋อเป็นม้วน
ใช่ครับเป็นม้วนแบบนี้
อืม ครับ
เรามาตัด1 เม็ดนะครับ
อ๋อเรามาตัดแบ่งเอาความยาวเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ใช่ตัด 1เม็ด 1เม็ดครับ1เม็ด
หนึ่งเมตร
เรามาตัด1เม็ดแล้วก็เสียบนะครับเสียบกึ๊บก็จะได้ประมาณ
อ๋อ
นี้ครับต่อ1 ชุด
อ๋อดูต่อง่ายๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้วิธีคิดนะครับวิธีคิดสมมุติว่าฟาร์มของท่าน กว้าง15เมตร
ครับ15 เมตร
ต่อแถว
ครับ
ดึง จาก ฝั่งโน้น
อ่า
มาฝั่งนี้
ครับ
15 เมตรเราใส่14หัว
อ๋อ14หัว15เมตร
ใช่15เราก็ใส่14 เหตุผลว่าทำไมใส่14เพราะว่าครึ่งหนึ่งครึ่งเม็ดของจาก
ครับ อืม จากขอบ
ใช่จากขอบออกมาครึ่งเม็ดเราก็ดึงนะครับ
อืม
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ
15ถ้า15เมตรเรา14หัวเราก็ทำอย่างนี้ครับต่อกันเป็น14หัวแล้วก็ดึงลากเลยใช่อันนี้เราทำประกอบให้เป็นชุดมันมาเป็นชิ้นเราทำให้เป็นชุดนะครับ
อ๋อ มาเป็นชุดเลย ครับ ครับ
ถ้าฟาร์มของท่าน กว้าง10เมตร
ครับ
ก็9หัว 9หัวแบบนี้เอามาต่อกัน
เก้าหัว ครับ
ประมาณนี้ครับ
ถ้ากว้างถ้า10
ง่ายๆใช่ให้-1ให้ -1
เมตรก็ใส่แค่เก้าหัว อ๋อถ้า15 เมตรก็ใส่14หัว
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วจำนวนแถวเนี่ย
ครับ
นับจากพัดลมเป็นหลัก
โอเค
ส่วนมากนะครับส่วนมาก เสาต้น ระหว่างต้นเนี่ย4 เมตรส่วนมากในฟาร์ม4 เมตรเราก็ประมาณ4แถวก็คือ16เมตร
อืมครับ ครับ
ก็โดยประมาณก็คือ16เมตรจากพัดลม
อืม
ขึ้นมา1 แถว
อืม อ๋อครับ
นับจากตรงนั้นไปอีก16เมตร1 แถว16 เมตร1แถว
อืม ครับ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆตามความยาวนะครับจนไปถึง
ครับโอเค
หน้า cooling pad
อ๋อครับก็คือสรุปในนี้ทั้งหมดก็คือถ้าทำ15 เมตรถ้ากว้าง15ก็ใส่14หัว
ใช่ใช่ใช่ต่อ 1 แถว
ใน 14 หัวนี้มีอะไรบ้างมีหัวพ่นหมอก
14 หัวก็มีตามนี้นะครับ14 ชุด
ครับ อ๋อ14ชุด
แล้วก็เติมด้วยตัวกรองนะครับ
อ๋อมีตัวกรองด้วย
ตัวกรองเราต้องเติมนะครับตัวนี้ถ้าไม่มีตัวกรองเนี่ยมันจะมีปัญหายุ่งยาก
ครับ
ในการทำนะครับ
อ่าฮะ
เราไม่มีตัวเนี้ย
ครับ
เช้ามาบางหัวเดินบางหัวไม่เดินเพราะว่า
อ๋อกรองให้มันสะอาด
มันละเอียดมากมันละเอียดมากหัวพ่นหมอกตัวนี้ละเอียดมาก
เข้าใจเข้าใจ
ก็จะอยู่ประมาณนี้ใน1 ชุด
โอเค
นะครับมีหัวพ่นหมอก
ครับ มีเท่านี้เหรอครับพี่ในชุดนี้อ๋อครับ
มีเท่านี้ครับ 1แถวแค่นี้เอง เราไปวางจำนวนกี่แถวเราก็วาง
โอเคเข้าใจครับ
โดยวิธีการก็คือ ใช้เชือกประมาณ4มิลหรือเป็นสลิงหรืออะไรก็ได้
ครับ ครับ
ดึงให้ตึงครับ
ดึงให้ตึง
แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แล้วก็เอา cable tie เอาสายรัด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 
แขวนแขวนไว้เลย
ครับง่ายๆง่ายๆนะครับ
ง่ายๆโอเค
แล้วก็ มันจะมี main ก็คือตัวนี้ สมมุติว่าฟาร์มของเรายาว 100 เมตรเราก็ควรจะซื้อไว้สักประมาณ
ครับ
100 เมตรเผื่อ
ม้วนหนึ่งยาวๆเลย
ใช่ แล้วก็ดึงมาให้มาร่วมกันอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้ง ถังน้ำที่จะผสมจุดเนี้ย
อืม ครับครับ
จะให้ตั้งตรงกลาง
อ๋อโอเค
แล้วขึ้นสายขึ้นไปก็แบ่งซ้ายขวา
ได้เลย
ก็ใช้ถ้าความยาวของท่าน 100 เมตร ก็ควรจะซื้อ 100 เมตร
อืม
ครับ นอกเหนือจากไอ้ที่ตัดตรงนี้นะครับ
ครับ โอเคอันนั้นอะไรครับพี่
ทีนี้อันนี้ที่เราคุยเมื่อกี้คือชุด พ่นหมอก
พ่นหมอก
ทีนี้หมอกมันจะออกได้ มันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ
อ๋ออุปกรณ์ตัวนี้ด้วย
ใช่ ใช่นี่ก็คือปั๊มนะครับ
ใช่ไหมฮะจะเอาปากเป่าไม่ได้แน่
ใช่ อันนี้คือปั๊ม แต่ปั๊มตัวเนี้ยมันอยู่ที่ปริมาณมันอยู่ที่ปริมาณจำนวนหัว
ปั๊ม อ๋อ ครับ
ที่เราจะใช้ มันมีหลายขนาด
อ่า ยังไง
ตัวเนี้ยได้ 80 หัว
80หัว
มันต้องดูความดันของปั๊ม ดูคาน อัตราน้ำไหลที่ออกไปกี่ลิตร
ครับ ครับครับ
ต่อนาที ถ้าไอตัวนี้ เราจะกำหนดเป๊กไม่ได้ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่
อืม ครับ
เพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวแรงไป
ครับ
ปั๊มมันจะเดินแล้วตัดป๊อกปักป๊อกปักปักอยู่ตลอด
อ๋อถ้าแรงไปก็ไม่ดี
ใช่ มันต้องคำนวณให้พอดี
ครับ
ถ้าเกิดมันผิดพลาดนิดหน่อย เราก็มี สายน้ำไหลกลับสักตัวหนึ่งแล้วก็เปิดวาล์วให้มันไหลกลับเข้าสู่ถังลูกเดิม
อื ม อย่างตัวนี้นี่ประมาณกี่บาร์ครับพี่
ตัวนี้ 11 บาร์ครับ 11 บาร์ให้น้ำที่ประมาณ
อ๋อ
8 ลิตร
อืม
8 ลิตรต่อนาที เราได้ประมาณ 80 หัวครับตัวนี้
ถ้า18 บาร์นี้ได้ทั้งชุดนี้เลยไหมครับพี่
ถ้า มันอยู่ที่จำนวนหัวครับ
อืมประมาณกี่หัว80 หัว
ก็ได้ 80ไม่เกินนะครับ ถ้าเกินแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เป็นหมอก
อื ม 18 บาร์
แต่ถ้า 60อะสวยกำลังสวยเลย 60 ตัวนี้
ว้าวครับโอเคปั๊ม
ในส่วนตัวเนี้ยมันไอตัวเนี้ยชุดปั๊มเนี่ยมันจะมีชุดร่วมอยู่ทั้งหมดก็คือ
ครับ
เป็นพวกนี้ครับเป็นเบรกเกอร์เป็น timer
ไม่ใช่แค่ปั๊ม เบเกอร์ timer
แล้วก็มีสายดูดนะครับ สายดูด 2 เมตร
อ่าฮะ
เราเตรียมไว้ให้ 2 เมตร
ครับเป็นตัวดูดออกมาจากถัง
นี่นะครับแย่ลงไปในถัง 200 ลิตร แล้วก็เสียบ
อ๋อครับ
ส่วนตำแหน่งตรงนี้
อืม
ก็คือสาย 2 สาย main ที่เราดึงเมื่อกี้มา
ครับ
ไว้ตรงกลางก็แค่เสียบ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆครับ ส่วนวิธี control นะครับ
ครับ
control ปั๊ม
อืมฮึ
เราก็มีสาย มันมีสายอย่างนี้อยู่
ครับ
เราก็ไปต่อกับระบบของ cooling pad นะครับ cooling pad ของเราทำงาน
ครับ
โดยควบคุมอุณหภูมิเราก็ไปต่อ
อืม
แต่มันจะมีว่าถ้าตรงนี้นะครับ timer ตัวนี้
ครับ ครับ
ตัดต่อตัดต่อเราก็ไปอยู่ข้างหน้ามันนะครับ
อืม อ๋อ
อยู่ข้างหน้าอย่าอยู่ข้างหลัง ส่วนข้างหลังให้ออกไปหา cooling pad
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านฟาร์มไหนใช้ timer อย่างเดียวไม่มีตัวควบคุมอุณหภูมิ มันจะต้องเพิ่มตัวควบคุมอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอามา
ครับ ครับแต่ว่ายังไงก็ปรึกษาได้ใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่ใช่ ก็ไม่กี่ตังค์ครับเพิ่มไปนิดหน่อยนึง แต่จะอยู่ในชุดนี้ให้ท่านแจ้งมาว่าของท่านควบคุมระบบน้ำแบบไหน
ครับ
ถ้าเกิดท่าน ติดต่อ
ครับกับผมได้เลย
จะให้ช่วยมาก็เราทำประกอบชุดนี้ให้ท่านได้
ครับ
นะครับ ก็ส่วนของผมคงมีแค่นี้แต่
ประมาณนี้
ใช่แต่ที่เหลือก็น้องคุยเรื่องจุลินทรีย์ต่อด้วยเพราะว่าเหตุผลก็คือถ้าเราใช้ระบบพ่นหมอกนี้แล้ว
โอเคครับแต่ว่า
ไม่ใช้จุลินทรีย์ ไก่ท่านอาจจะเป็นหวัดได้ครับ
นะครับ
มันเป็นปัญหาเรื่องแอมโมเนีย
ใช่ใช่หลายๆคนมีปัญหาอยู่แล้วล่ะนะฮะเวลาฉีดพ่นน้ำเข้าไปแล้วเอ๊ะทำไมมันดูแฉะบางครั้งกลิ่นแก๊สอะไรขึ้นแน่นอนว่าจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไก่ด้วยและในที่สุดก็คือการจัดการในเล้าจะรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมครับเพราะงั้นก็เลยอยากจะขอแนะนำนะฮะตัวของจุลินทรีย์ไมโครเบสตัวนี้ครับ นะฮะตัวนี้เขาชื่อว่า ELSC นะครับเราสังเกตได้ว่าเป็นฝาเขียวๆตัวนี้แน่นอนว่าตัวนี้นะฮะจะช่วยในเรื่องของการกดแก๊สในเล้าไก่นะฮะทำให้แก๊สไม่ขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะเรามองย้อนกลับไปก่อนในคำถามแรกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของไก่ตีนด้านเนี่ยมันจะสามารถจัดการได้อย่างไรแค่ตัวนี้ตัวเดียวพอหรือไม่นะฮะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะใช้คู่กับตัวของสเปรย์พ่นหมอกเพื่อเป็นการกดแก๊สทำให้แก๊สมันไม่ขึ้นนะฮะไก่รู้สึกสบายแล้วแต่เรื่องของไม่ว่าจะเป็นแกลบนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นต้องแนะนำตัวนี้คู่กันครับกับ FOG นะฮะตัวของจุลินทรีย์ FOG ตัวนี้นะครับจะทำให้นะฮะเป็นการย่อยนะฮะสลายพวกขี้ไก่ต่างๆทำให้แกะนะฮะรู้สึกร่วนซุยมากขึ้นเราต้องใช้คู่กันครับและปริมาณการใช้เนี่ยมันจะใช้ปริมาณเยอะน้อยแตกต่างกันอย่างไรใช้ตัวนี้ฮะ จากการพิสูจน์มาแล้วจากพี่สมศักดิ์นะครับในการที่ใช้ตัวนี้ในการเลี้ยงไก่ที่ภาคใต้เราจะใช้ตัวนี้ที่ 90% นะครับส่วนตัวนี้แค่ 10% เท่านั้นเองหรือถ้าจะให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือตัวนี้นะฮะเราจะผสมอยู่ที่ประมาณ1ฝาเนี่ย1ฝาของเราเนี่ยใส่ไปประมาณ 90% ส่วนเนี้ยใส่ไป 10% นิดเดียว นะฮะแล้วเราก็ผสมเข้านะผสมใส่น้ำเปล่านะครับคราวนี้ในการอัตราส่วนผสมที่พี่สมศักดิ์ใช้อยู่ที่ฟาร์มนี่ใส่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เกินนิดนึงนะครับจริงๆเกษตรกรพวกเราใช้หลากหลายอยู่ก็คือตัวนี้ยังไม่ได้รู้จักตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ใช้กันอยู่ได้ผลนะครับได้ผลดีมากแต่ปัญหาก็คือ ขี้ไก่มันจะเป็นแผ่นนะครับ ขี้ไก่จะเป็นแผ่นเพราะนั้น กลิ่นเรื่องกลิ่นหาย
ครับกลิ่นหาย
แต่ว่า เท้าไม่ตอบโจทย์นะครับไม่ตอบโจทย์ ผมก็เลยเอาตัวนี้ผสมเข้าไป1ส่วนใน10ส่วนหมายความว่าถ้า10 cc ก็ดึงไอ้นี้ออกมา9 cc แล้วก็ดึงไอ้นี้ออกมา1 cc
ทีเดียว
แล้วก็ไปผสมน้ำ1ฝานะครับ1ฝาถ้าเราลากสาย หรือสะพายบ่าก็อยู่ที่ประมาณ1ฝาต่อน้ำ40 ลิตร
อื
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอยู่ที่อัตราส่วนของแต่ละคนว่าถ้าเกิดความชื้นเท่าไหร่ในฟาร์มมากไหมก็กลัวจะชื้นเขาก็อาจจะใช้ พ่นน้อยหน่อย บางฟาร์มเขาใช้เขาไม่ได้ใช้แกลบเขาใช้
ครับ
อะไรนะที่เราไปเจอขุยมะพร้าวเงี้ยถ้าใช้เยอะมันก็อาจจะมองว่าเขากลัวว่ามันจะแฉะจริงๆไม่แฉะครับไม่แฉะ
ขุยมะพร้าว
พอเราใช้แบบนี้อันนี้9ส่วนอันนี้1ส่วน
ครับ
ใช้ไปสักพักหนึ่งขี้ไก่จะเริ่มร่วนซุย
เริ่มใช้แต่วันไหนครับพี่
นะครับ ถ้าเป็นรากสายหรือพ่นหมอกถ้าเป็นรากสายใช้ เราใช้ รากสายเราใช้ ก่อนลงแกลบ 3วันก่อนลงแกลบ3วัน
ก่อนลงแกลบ ครับ
พ่นแต่ตัวนี้ยังไม่ใช้ก็ได้ครับช่วงนั้นเอาตัวนี้ก่อนแต่ตัวนี้
ครับ
ครั้งที่2ก็คือไก่8วันเนี่ยควรจะใช้ได้แล้ว
ครับ
ควรจะใช้ได้แล้ว
ควรจะใช้ได้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอื่นก็
ครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละตัวนี้ของจุลินทรีย์ตัวนี้นะฮะมันเป็นจุลินทรีย์ถ้าเราเรียกกันแบบให้เข้าใจง่ายๆคือ Bacillus subtilis นะฮะมันเป็นจุลินทรีย์ที่เขาเรียกว่านำเข้ามาจากอเมริกานะครับตัวนี้นะฮะจะเรื่องบำบัดเรื่องกลิ่นแล้วก็แก๊สแอมโมเนียต่างๆในเล้าไก่นะครับตัวนี้จะทำให้เขาเรียกว่าตัวสีขาวๆนี้นะฮะจะทำให้ ขี้ไก่นะฮะแล้วก็แกลบเนี่ยจะร่วนสุยมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะฮะสอบถามได้โดยตรงนะครับอีกทีหนึ่งนะครับหลายคนอยากทราบราคาแล้วนะฮะว่าเอ๊ะมันราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับจุลินทรีย์ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เราจะขายนะฮะก็คือ1ลิตรเนี่ยมูลค่า1ลิตรเนี่ย 1,200 บาทนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณซื้อ1ลิตรนะครับเราจะมีส่วนแถมนะฮะ100 ml ในตัวของ FOG ตัวนี้ให้นะครับนะแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราจะมาใช้คู่กับสเปรย์พ่นหมอกจุดนี้นะครับ รับรองว่านะฮะเรื่องของตีนด้านจะหมดไป กลิ่นจะหมดไป การร้องเรียนของมวลชนจะหมดไปการจัดการฟาร์มดีขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นครับแมลงวันจะไม่เกิดขึ้นในเล้าของคุณอย่างแน่นอนครับแล้วก็ราคาในตัวของจุดนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่างตัวนี้นะฮะราคานะครับสเปรย์พ่นหมอกนะฮะชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่พี่สมศักดิ์ได้อธิบายไปแล้วนะครับราคานะฮะ1ชุดที่70 บาทนะครับสำหรับ1ชุดอันนี้เราเรียกว่า1ชุดนะฮะนะครับต่อมานะฮะต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าตัวกรองนะครับราคา110 บาทนะครับส่วนนะฮะเรื่องของชุดนะครับตัวของปั๊มตรงนี้นะครับไม่เกิน 3,000 บาท ทำไมถึงบอกไม่เกินเพราะว่าทุกๆอย่างจะต้องดูจากเขาเรียกว่า พื้นที่ของฟาร์มนะครับแล้วต้องใส่สเปรย์ประมาณกี่หัว
จำนวนหัวพ่นหมอกจำนวนหัวพ่นหมอกกี่หัว
ใช่ไหมครับสเปรย์กี่หัวประมาณนี้นะครับโอเคครับแต่ส่วนของเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะตามเบอร์ข้างล่างที่เราจะลงเอาไว้ตรงนี้นะครับก็สอบถามได้โดยตรงจากคุณสมศักดิ์หรือจากบริษัทได้โดยตรงครับ
เสริมนิดนึงครับอันเนี้ยถ้า อันนี้ขวดหนึ่ง1 ลิตร ใช้ไก่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ตัวต่อรุ่น อยู่ที่ประมาณ10กว่าตังค์ถึง20ตังค์
ครับ ครับ
ถ้าโดยรวม
ครับ
อยู่ประมาณนี้
แค่ 20ตังค์เท่านั้นเองนะฮะ10 ถึง 20ตังค์เท่านั้นเองครับแต่ปัญหามันหายไปผมว่ามันแลกกับเรื่องของโรคตีนด้านกับการโดนตัดเนี่ยผมว่ามันคุ้ม
ต่อตัวใช่ ใช่ใช่ ใช่ อ่า
นะครับ
ลงทุนไก่20ตัวที่ไม่ตาย
ครับ
ตัวละ60 บาท 1,200 พอแล้ว
อืม ใช่แล้วแค่นั้นก็พอแล้วนะครับโอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณมากสำหรับ
<laughs> โอเค ครับ
คลิปครั้งนี้นะฮะครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาส่งอธิบายแล้วก็วิธีการใช้จากหน้างานจริงๆเลยนะครับครั้งนี้ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ
น่าจะเทคเดียว น่าจะเทคเดียวจบพี่ว่า ปิดยัง